มาเลยครับ สวัสดีครับ เด็กดื้อกำลังปั่นหาจักรยานปั่นจักรยานออกกำลังกายครับ อย่าเพิ่งปั่นที่ลูกอย่าเพิ่งปั่นออกมา โอ้อย่าก็นี่อย่าซิ่งมากนะลูก ไปแล้ว พี่ตอมไปแล้ว โอ้ย ปั่นอย่างเดียวครับ ปั่นอย่างเดียวไปดูปลาที่ลูก ปลาปลาปลา มีปลาไหม ค่ำแล้วปลานอนหมดแล้ว ไม่มีปลาแล้ว ปลาไม่มีแล้วครับ พี่ตอมไม่มาเลยนะ มาหรือยังครับ โอ้ยเราไม่เหนื่อยเลยเนาะลูกเอ้ย ปั่นอย่างเดียวแล้วครับ เราหิ้วอะไรมาเราไม่รู้ บรรยากาศยามเย็น คลอง สะพานกับสางข้างในเสร็จ ปั่นนี่เหรอลูก ไม่เหนื่อยเลยเหรอลูก ไปแล้วนู่น พี่ตอมไปอีกแล้ว บรรยากาศยามเย็นยามเดินเลาะจ้ะ อย่าเพิ่งปั่นนะลูกนะ ปั่นมาได้มันหล่นล้มนั่นน่ะนะ เดี๋ยวมันฉลับนะ เอ้ยฝนไปแล้ว ระวังรถนะลูกนะ ไปแล้ว